สวัสดีครับ ขอแนะนำร้านอาหารเช้าราคาเบาๆ สำหรับคนเชียงใหม่ ที่ผ่านมาย่าน ช้างคลาน สถานที่ตั้งของร้าน มีที่จอดรถกว้างขวาง อยู่ตรงข้าม สถานีตำรวจภาค 5 รักฝั่งน้ำปิง ติดน้ำปิงฝั่งทางซ้ายนะครับ ก่อนทางลอดสะพานป่าแดด เริ่มเปิดบริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 10 โมง เป็น อาหารแนวข้าวต้ม มีระบบ ป้องกัน การแพร่กระจายเชื้อโควิด ภาชนะที่ใส่สะอาด ปลอดภัย มีกับข้าวกับข้าวต้มหลายอย่าง มีกุนเชียง มีจับฉ่าย มีต้มเกี๊ยมฉ่าย มะระ มีหมูกรอบ ไร้มัน ลิ้นพะโล้ คางหมูพะโล้ ไส้ หูหมู ไข่เค็ม ไข่เจียว หรือผัดผักบุ้งไฟแดงอะไรเราก็มี มีข้าวต้ม กลิ่นหอมกลิ่นใบเตยไว้บริการ มีข้าวสวยก็มีนะครับ สถานที่ของเราสะอาดปลอดภัย อาหารปรุงสดทุกวัน ร้อนๆ ที่นั่ง นั่งทานไปด้วยชมวิวน้ำปิงครับฝั่งนู้นเป็น สถานีตำรวจภาค 5 ครับ ดูวิวน้ำปิงนั่งตอนเช้าเย็นอากาศเย็นสบายชิลๆมีระยะห่าง เว้นระยะห่างทางสังคม ปลอดภัย กว้างขวาง รูปแบบร้านอาหารตอนเช้าเป็นข้าวต้มพุ้ย ตอนเย็นเป็นอาหารไทยเต็มรูปแบบทั้ง4ภาค มีเมนูปลาหลากหลาย เปิดบริการทุกวัน มื้อเย็นเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นไปจนถึง 5 ทุ่มทุกวัน สนใจติดต่อสอบถามหรือจองโต๊ะ ได้ที่ เว็บไซต์หรือ Facebook ของครัววิวนำ้ได้เลยครับ มีปักหมุดไว้ตลอด ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ตั้งแต่มื้อเช้าที่เป็นข้าวต้มจนถึงมื้อเย็นนะครับ ขอบคุณครับ